สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft นะครับ สวัสดีครับ โอเคครับ เราก็เอาชีวิตรอดอยู่ในบ้านเห็ดนะครับ
โอ้ย
เมื่อกี้นะครับ พวกเราก็เพิ่งอัดวิธีการทำบ้านเห็ดจากโหมดครีเอทีฟนะครับ แต่ว่าเครื่องดับครับ ก็เลยคลิปเลย fail ไปนะครับ
ครับ
ก็ช่างเถอะครับ พวกเราก็มาเริ่มกันเลยครับ
ครับ
นี่ก็บ้านเห็ดหลังน้อยนะครับ พวกเราแค่มีบันได แล้วก็ item อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็มีเตียง wooden plank ก
จริงๆเราก็สามารถแค่ สร้างห้องต่อไปก็แบบได้แล้วครับ
ล่องเก็บของ ได้ครับ ได้ครับ
ให้มันบ้านดูกว้างขึ้นหรือไม่ก็สร้างทางขึ้นไปข้างบนได้อีกนะครับ
ใช่ครับ ถูกต้องที่สุดเลยครับ แต่ก็
ภารกิจของวันนี้เราก็คือ
ทำไงครับ พวกเรามีเวลาพวกเราก็จะทำอะไรดีอะ
อ๋อ
พวกเราก็จะเอาชีวิตรอด1คืนนะครับ สู้กับมอนนะครับ
ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ
แต่ตอนนี้พวกเราไม่มีของอะไรเลยครับ
แต่ผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ
เพราะพวกเราเพิ่งปรับ game mode มาครับ อ้าว อย่าเล่นวิธีนี้สิ พวกเราก็ขอการทำการเสกของหน่อยนะครับ บางที ไม่ใช่บางทีครับ ส่วนใหญ่เลยครับ พวกเราจะเสกของกันครับ เพราะพวกเรามันกากครับ <laughs> พวกเรามันกาก พวกเรามันไม่เก่ง <laughs> ช่วยเอาของพวกนี้เก็บเลยก็ได้ครับ เอา delete เลย delete เลย กดตรง inventory อ่ะ คลิกไปเลย คลิกไปเลย คลิกเลย ไม่ได้เหรอ โอเคครับ เท่านี้ก็
อ๋อครับครับ แป๊บหนึ่งขออนุญาต
เอาเกาะโซ่ครับ เอาเกาะโซ่ ใส่เกาะโซ่ เดี๋ยว
ขอ enchant หนึ่งนะครับ
โอ้โห เกรียนนี่หว่า ไม่เก่ง ใช้เสก anvil มาด้วยสิครับ เสก anvil
โอเคครับ
enchantment table อยู่นี่ครับ วางไว้นี่ครับ จากนั้นลบแล้วใส่
Anvil
an ครับ โอเคครับ anvil อันนี้ครับ โอเคครับจากนั้น
นี่ก็คล้ายๆกับ Anvil นะครับ
เสกดาบเพชรมาด้วยครับ ไม่ใช่ครับ
นี่ครับดาบเพชรครับ
เสกดาบเพชรมาอีกอันนึงด้วย
อ๋อครับเพราะว่า
เอาใช้ anvil รวม ใช้ anvil ผสมครับ พวกเราก็
ขออนุญาตติดไว้
ตั้งตัวด้านหลัง ด้านหลัง ด้านหลัง
ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ
เล่นนี้เลย เล่นนี้เลย
ครับ
เลเวล3แล้วกันครับ พวกเราชอบหาเลเวลสูงๆนะครับ เลเวล8นี่พอใช้ได้ครับ อู้ Unbreaking นะครับเอฟเฟกต์ของมันคือไม่แตกครับ
โอเค แป๊บนึงนะครับ
ใช้เลเวล5ก็ได้
ผมต้องการแบบดีๆนะครับ
มันต้องการเลเวลสูงๆ
อ๋อ
โอ้เลเวล 7ก็ได้
นะครับเอาเลเวล7ก็ได้ครับ โอเคครับ ดู option หน่อยครับ Smite กับ Knockback 1ครับ อย่างนั้นนะครับ คุณก็ใส่ Anvil มาเลยครับ โอ้ยังมี
เลเวล7ครับ
Unbreaking 1 นะครับ ใช้หมวก Enchant ชุดเกราะ Enchant ได้ Fire Protection ครับ เอฟเฟกต์คือกันไฟครับ สุดยอด แจ๋วมากเลยครับ เอฟเฟกต์อันเนี้ยครับ Enemy look at you take your advantage gonna do Option Protection 1 นะครับงั้นก็รองเท้าเพชรครับ Option Protection 1 เหมือนกันนะครับงั้นคุณก็ใส่ Anvil มาเลยครับ ใส่ Anvil มา ไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ อุ้ย เสียงเหล็กนะครับ จากนั้นก็เอาดาบเพชรมารวมกันครับ ของอันนี้นะครับเพิ่ง ทำการสร้างขึ้นมาในภาค
ไม่เอาอะไม่เอา
1.4.2 นะครับ
อ๋อไม่เอา
คือมัน ผมอยู่กับแขกรับเชิญทีที คุณเหวินทีทีนะครับ
ครับ
ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ คือแสงมันมืดครับ เห็นให้เห็นน้องชายเขาหน่อยครับ ยิ้มหน่อย อะไร โอเคครับ เราจะเอาชีวิตรอดกัน1คืนนะครับ Option Sharpness 1นะครับ โห คุณเล่น Enchant กันอย่างนี้เลยครับ ก็พอนะครับ คุณก็ใส่เกราะไปเลย
ครับ
ปรับโหมดเลยครับ ปรับ game mode เลย
เป็นหนึ่งนะครับ อุ๊ย TP แป๊บหนึ่งนะครับ
Game mode 0เลยครับ แล้วคุณ time set ด้วยครับ time set เป็นเวลาตอนกลางคืนเลยครับ เพราะว่าคุณไม่ต้องเก็บของแล้วมั้งครับ ยังไงครับ คุณ time set 12,500เลยครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หนึ่ง
เดี๋ยวก่อน ยัง
โอ๊ย
เดี๋ยวก่อน ผิดอีกแล้ว ผิดตลอดเลยฮะ
ครับทำ
คือคลิปของพวกเรานะครับ
เซตเท่าไหร่นะครับ
12,500 ครับ
12,500นะครับ
โอเคครับ แล้วก็เป็นเซตเวลาใกล้จะมืดนะครับ ทีนี้พวกเราก็เริ่มไปไฟกับมอนเลยครับ ไปกันเลย
โอ๊ยแป๊บนึงนะครับผมรู้สึกว่าเราปรับโหมด
สู้
Peaceful อยู่
อ๋อใช่ครับ
ขอเป็น Easy ก่อนแล้วกันนะครับ
นะครับ เดี๋ยวให้เห็นความล็อกของพวกเราหน่อยครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ
ครับ
Back to game เลยครับผมให้ดูความเท่ของพวกเราหน่อยครับ โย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 
โยโย โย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  โย
โอเคครับไปกันเลยครับ
โย
โอเคครับพวกเราดูเท่ใช่ไหมล่ะครับเย้เรามีทอสอยู่แค่อันเดียวนะครับ
เออ
ชุบเกาะ พลังเกราะเต็ม เพราะพลังเกราะ enchant นะครับตอนนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งมอนก็จะเกิดแล้วครับ
ผมขออยู่ใกล้ๆบ้านกันแล้วกันนะครับเพราะว่า ผมคิดว่าเดี๋ยวเราถ้าเกิดเราหลงบ้านแล้วมันจะตามหายากนะครับ มาแล้วครับ
โอ้อุ้ย คลิกขวาที่ดาบคลิกขวาที่ดาบจะกันลูกธนูของ skeleton ได้
มันมี monster เยอะจังเลย
อ้าว
โอ๊ย
บ้านตัวเอง
มันแข็ง
โอ้โหมันเล่นลุมกันเลยอ่ะ
เฮ้ย skeleton ลุมกันนี่หว่า
มันต้องมีกลยุทธ์
พวกเราไม่มีของกินซะด้วยครับ
มันต้องมีกลยุทธ์
โอ้ยรอให้ skeleton มันทะเลาะกันนี่ พวกเราก็มีเลเวลมานิดนึงเหรอโหมันตบคันธนูซะด้วยครับโคตรแจ๋วอะครับ แต่บ้านเราก็พังอยู่นะครับ เก็บลูกธนูแล้วครับพวกเราต้องใช้ลูกธนูพวกเราต้องได้ใช้ธนูแน่ครับ นั่นใช่ creeper หรือเปล่าครับ พวกเราไม่สามารถทำให้คุณเห็นได้จริงๆนะครับคือสำหรับวันนี้ผมว่าเราก็คงจะต้องจบคลิปแค่นี้แหละครับเพราะว่ามองไม่เห็นจริงครับไม่เห็นแค่บ้านเห็ดที่ถูก skeleton ยิงเละเมื่อกี้ คุณนอนเลยนะครับคุณเหวิน เอาทำไมนอนไม่ได้ครับ
มัน เหมือนกับมันมีปัญหานะครับ
ไอเทมมีอะไรมั่งครับตอนนี้เนี่ย มีอะไรบ้างครับ อุ้ย สภาพเนี่ยโคตรน่าสงสารนะครับ โอ้โห ธนูติดเต็มเลยครับ ธนูติดเต็มเลยมันน่าสงสารอะ
ผมน่าสงสาร
อย่างน่าสงสารเลยครับ ผมคิดว่าเหมือนกำลังติดอะไรอยู่นะครับวางบันไดด้วยสิครับ โอ้ย อย่า
ผมว่าลุงนี้ผมเสกแอปเปิลทองมาดีกว่านะครับ
Option Regeneration เนี่ยนะ เล่นงี้เลยเหรอแล้วกล่องจะเปิดไงอะ <laughs> ติดพิษสำหรับวันนี้พวกเราก็คงต้องจบคลิปแค่นี้แล้วนะครับนอนเลย โอเคครับพวกเราก็จะนอนแล้วนะครับ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะครับ
<laughs> ก็พวกเราขอลงไปข้างล่างก่อนนะครับ ลงเลยลงเลย
เช้าแล้วครับ
โอ้ย
ขอบคุณคร
บ๊ายบายคัรับบ๊ายบายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
บ แป๊บหนึ่งนะครับ
แต่โดนจิ้มนั่นนะเละเลยครับ
Escape กันเดี๋ยวก่อน change item ไปก่อน เดี๋ยวก่อนบ๊ายบายครับโอ้เย
เย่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 